ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกทำโจทย์กันนะครับ เป็นโจทย์ Entrance นะครับ เป็น Entrance ของของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ โอเค เราลองมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกัน ซึ่งโจทย์ยังไม่ได้เอาลง <laughs> แป๊บหนึ่ง โอเค ฟึบอ่ะโจทย์มาแล้วครับ แล้วดูรีบๆเลย ลืมเอาโจทย์ลง อ่ะเรามาดูโจทย์ข้อแรกกันครับ โจทย์ข้อแรกเนี่ย เขาอธิบายถึงบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เขาจะหมายถึงการวัดนะครับ เขาพูดถึงมิเตอร์นะครับ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ อ่ะเขาพูดถึงมิเตอร์นะครับ ถ้าต้องการวัดความต่างศักย์ของถ่านไฟฉายก้อนหนึ่งด้วยโวลต์มิเตอร์แบบเข็มนะครับ ซึ่งอ่านค่าได้เต็มสเกลเนี่ยเท่ากับ ห้า โวลต์ เอาละครับ ตรงนี้เต็มสเกล ห้า โวลต์นะครับ โวลต์มิเตอร์ อ่ะลองมาวาดโวลต์มิเตอร์ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนอ่านให้จบก่อน และสเกลละเอียดที่สุดเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ ข้อใดต่อไปนี้แสดงการอ่านค่าความต่างศักย์ของถ่านไฟฉายที่ถูกต้องนะครับ แสดงการอ่านค่าไฟฉายนะ การอ่านค่าไฟฉายนะครับ อ่านที่ถูกต้องนะครับ ก็ต้องอ่านตามหลักการอ่านนะครับ ก็คือเลขนัยสำคัญ หรือว่าไอ้พวกคำคำความคลาดเคลื่อนอะไรพวกนั้นนะครับ โอเค แล้วลองมาดูโวลต์มิเตอร์ก่อนนะครับ พี่จะวาดโวลต์มิเตอร์นะครับ ลักษณะโวลต์มิเตอร์ก็ลักษณะอย่างนี้ อ่า มันก็จะมีเข็มใช่ไหมครับ เข็มวิ่งฟึบนะครับ ตรงนี้ต้องพยายามแบ่งให้มันพอดี ชึบ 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 อ่ะ โอเค ตรงเนี้ยคือหนึ่ง สอง สาม สี่ และตรงนี้คือห้านะครับ ตรงเนี้ยก็จะแบ่งเป็นสเกลย่อยๆ สิบ สเกล จะจะวาดได้ป่าววันเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ เพราะอะไร ทำไมต้องสิบ สิบเส้น เพราะว่าสเกลละเอียดที่สุดนะครับ เขาบอกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ ก็แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยต้องมีสเกลละเอียดถึง ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ ซึ่งตรงเนี้ยทั้งหมดเนี้ยก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดหนึ่ง สิบ เส้นก็ หนึ่งจุดศูนย์ โอเค อ่า หลังจากนั้นครับ เราก็จะรู้แล้วว่าไอ้ทุกทุกอันเนี่ย สเกลทุกอันเนี่ย ก็จะมี สิบ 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 งั้นแสดงว่า ห้า นะครับ เขาบอกว่าอ่านได้เต็มสเกลคือ ห้า โวลต์ ใช่ไหม ก็แสดงว่ามันจะต้องมี ห้าสิบ เส้น ถูกไหมครับ โอเค อ่า ทีนี้เราลองมาดูหน่อยว่าไอ้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไร เขาต้องการหาว่าเราจะอ่านค่าความต่างศักย์ได้เท่าไหร่ ซึ่งเขากำหนดมาแล้วว่า ณ ตอนเนี้ยอ่านได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ อ่า สมมติ อ่า ตรงนี้จุดห้านะครับ อ่านได้เข็มมันไปทิ่มตรงเนี้ยฟึบ แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยอ่านได้ หนึ่งจุดห้า ว่ะ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ตาเรามองเห็นนะ ตาเรามองเห็นจริงๆนะครับ อ่านได้ หนึ่งจุดห้า แสดงว่าอะไร พี่จะขยายสเกลให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อืมยังไม่ใหญ่ อ่ะ อันนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้เข็มมันอาจจะอยู่ตรงนี้ นะครับ อาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดหก ก็ได้ถูกป่ะ อ่ะ ใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆหน่อย ฟึบ เนี่ย อาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า อีกนิดนึงคืออะไรไม่รู้อ่ะ มันจะต้องมีเลขนะครับ แต่ว่าพอดีเราตาเราแบบ เออ เรามองเห็นว่า หนึ่งจุดห้า ไง เพราะฉะนั้นนะครับ ให้จำหลักไว้ว่า อะไรนะครับ ที่เราอ่านได้นะครับ เราต้องเดาอีกหนึ่งตำแหน่ง ตำแหน่งนี้คือเราต้องเดา โอเคนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตำแหน่งอีกหนึ่งนึงอ่ะ มันเท่าไหร่ เราไม่รู้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นสมมุติเราอ่านได้ หนึ่งจุดห้า อ่า ไม่ต้องสมมุติแล้วล่ะ อ่านได้ หนึ่งจุดห้า นะครับ เราก็ต้องเดาอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือ เดาไปเลยว่า อ่า อาจจะเป็น หนึ่ง ก็ได้ หรือจะเป็น สอง ก็ได้นะครับ เป็น หนึ่งจุด ห้าสอง หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดห้าเก้า อะไรก็เดาไปเลยนะครับ แต่ว่าเวลาเดาเนี่ยเดาให้มันใกล้เคียงหน่อยนะครับ ถ้าเกิดมัน มัน มันใกล้สเกลของ หนึ่งจุดห้า มากๆ ก็เดาเป็นแบบ หนึ่งจุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้าสอง หนึ่งจุดห้าสาม นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามัน มันเกือบจะแบบเป็น หนึ่งจุดหก แล้วก็เดาเป็น หนึ่งจุดห้าเจ็ด หนึ่งจุดห้าแปด ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการตอบนะครับ อ่า เขียน เขียนเอาไว้ หนึ่งจุดห้า ตรงเนี้ย อ่านได้จริง นะครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ เราต้องเดาขึ้นมาตำแหน่งอันเนี้ย เดา ความ คลาด เคลื่อน โอเคนะครับ อย่าลืมการวัดทุกครั้ง อ่านได้เท่าไหร่นะครับ ตาเราอ่านได้เท่าไหร่ เราต้องเดาอีกหนึ่งตำแหน่ง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้อ ข้อสอง เป็นไงข้อแรกง่ายนะครับ ง่ายๆ ยังง่ายๆอยู่เนาะ